สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี FC ช่อง YouTube Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ พี่น้อง พี่น้องครับ มื้อนี้มือกล้องช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืนนะครับพาพี่น้องมา ทางอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ หรือนะครับทาง อุบลเฮากะสิเอิ้นว่าอำเภอพิมูลนะครับ มาวัด บูรพานะครับ พี่น้องนะครับ วัดบูรพาตำบลหนองบัวฮีนะครับ บ้านหนองบัวฮีเลยนะครับ มื้อนี้เป็นงานบุญนะครับ อยู่วัดบูรพานะครับ บ้านหนองบัวฮี อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ พามาเบิ่งพี่น้องหน้างานนะครับพามาเบิ่งพี่น้อง หน้าห้องขายตั๋วนะครับ ช่วง 3 ทุ่มกำลังเปิดวงนะครับ คนละหลายอีหลีไหมพี่น้อง คนหลายนะครับ คือเป็นธรรมดาของทั้ง บ้านเฮาเนาะนะครับ งานบุญนะครับ งานม่วนนะครับ มีหมอลำวงใหญ่ๆนะครับ พี่น้องเฮาก็สิมาเป็นกำลังใจอาจสิมาเดิกแหน่จักหน่อยนะครับ บ่คือทั้งกรุงเทพบ่คือทั้งภาคกลางนะครับ ถ้าเป็นภาคกลางสิเล่นเป็นคอนเสิร์ตเพิ่นสิเล่นตั้งแต่ ช่วงหัวค่ำ6 โมง 1 ทุ่มนะครับ แล้วก็เลิกเอาประมาณ เที่ยงคืนตี 1ตี 2แล้วแต่ สถานที่นะครับ แต่ว่าทั้งบ้านเฮานี่สอดแจ้งนะครับพี่น้องนะครับ เปิดวง 3 ทุ่มนะครับ แต่ว่าพี่น้องเฮากว่า จะมากว่าจะแล้วเวียกแล้วงานนะครับ กว่าสิ แล้วแลงนะครับ กว่าสิอาบน้ำอาบท่าออกมาเนาะนะครับ ลางคนก็เดินทางมาจากทางต่างอำเภอนะครับ เมื่อสักครู่มีเอื้อยมาจากตะการพืชผลนะครับ เอื้อยเล่ามาจากตะการพืชผลมากับ แฟนเพลินนะครับ บัตร100เดียวพี่น้องนะครับ บัตร100 บาทนะครับ มาแลงนี่นะครับนี่ วัดบูรพานะครับตำบลหนองบัวฮี บ้านหนองบัวฮีนี่แหละพี่น้องนะครับ มาจากพิมูลก็บ่ไกลนะครับ มาจากพิมูลประมาณ10 กิโลนะครับประมาณนี้นะครับ แต่พี่น้องเฮานี่ มาจากหลายอำเภอเลยนะครับ ใกล้เดชอุดมนำนะครับใกล้เดชอุดมใกล้สิรินธรนะครับ ศรีเมืองใหม่นะครับมาได้นะครับบ่ไกลนะครับโขงเจียมก็บ่ไกลนะครับ บัตร100 บาทนะครับคืนนี้นะครับที่ วัดบูรพานะครับบ้านหนองบัวฮีตำบลหนองบัวฮี อำเภอพิมูลนะครับ คนหลายหลายนะครับพี่น้องนะครับ พาพี่น้องเบิ่งหน้างานนะครับ บรรยากาศบุญบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาค่ำนะครับพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป็น มื้อใกล้ วันเกิดลูกสาวนะครับ ครบ13 ปีพอดีเลยนะครับน้องแพง นะครับก็เลยต้องพาเพื่อนไปกินข้าวเนาะนะครับเป็นธรรมดาเนาะนะครับมื้อวันเกิด ลูกสาวนะครับ เราก็ต้องให้ความสำคัญกับเพื่อนนำเนาะนะครับ
ได้จีอีก พอไปแล้ว
วัยรุ่นก็หลายนะครับ ข้างในคนคือสิหลายแล้วล่ะพี่น้องนะครับ เพราะว่ามือกลองเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ นะครับเอ้ยคน มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วนะครับ พอดีออกจากพิมูลมาฮอดแยกดอนจิกนะครับ เลี้ยวขวามานะครับเส้นมาเดชอุดมนั่นแหละนะครับ เส้นมาเดชอุดมนะครับ เลี้ยวขวาดอนจิกมานะครับเห็นไฟฟอลโล่นะครับเพิ่น เปิดไฟฟอลโล่นะครับ มอง สำนักงานของสายย่านเศร้านะครับ ผมเห็นรถจอดเป็นสิบสิบคันเลยนะครับพี่น้อง <laughs> ป๋าสายยันเฮดเส้นแล้วนะครับเปิดไฟฟอลโล่นะครับ อยู่สำนักงานสายยันเศร้านะครับ ปรากฏว่า คือซีเมนต์ FC สาวน้อยล่ะนั่นนะครับคือว่างานอยู่หมองนั่นนะครับพากันจอดรถต่อกันเป็น10 คันเลย <laughs> จอดแล้วก็พากันออกมาจอดแล้วก็พากันออกมา <laughs> ป๋าสายัณเฮ็ดเส้นแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ มาจากพิมูลนะครับ เลี้ยวขวานะครับ อยู่แยกดอนจิกนะครับ มาประมาณจัก 2 กิโลนี่แหละเนาะนะครับ ซ้ายมือนะครับ ก็สิเป็นสำนักงานของสายัณซาวด์นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ป๋าสายัณนั่นเปิดไฟฟอลโล่นะครับ ไฟเปิดบักหลายเลยนะครับ แต่ตอนนี้พี่น้องเฮาก็คือสิคิดว่าหม่องนั้นเป็นงานมื้อแลงนะครับ ก็พากันจอดรถสนั่นเลยนะครับ คักหลายป๋าสายัณก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมสิซื้อบัตรก่อนเนาะนะครับ บัตร 100 เดียวนะครับ มีจับรางวัลนำนะครับเนี่ย เฮ็ดบุญนำวัดบูรพานะครับ ข้างในก็เป็นงานเพลง เป็นเพลงสะบัดแล้วนะครับ ของปันปันแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพากันไปเบิ่งข้างในนะครับ
ตัวเดียวครับ
บัตร 100 บาทนะครับ วัดบูรพานะครับ รู้สึกว่าจะมีจับรางวัลนำบ่นี่เนาะนะครับ 3655 โอ้ คือได้เลขงามแท้ เลข 55 พี่น้อง 3655 นะครับนี่นะครับนี่ เฮ็ดบุญนำวัดบูรพานะครับ หนองบัวฮีนะครับ
ชิดกำแพงไหนบ่ โอ้ย เนาะ ชิดกำแพงบ่
จังได๋น่ะ เพิ่นออกอยู่ทางหลัง
ผ่านดูอยู่นะครับ
ครับผม เอานี้ก็ได้ครับ
รางวัลใหญ่เป็นหยังมื้อแลงนี่
ทอง 5,000 เขาจับไปแล้วครับ
ทอง หาจับไปแล้วบ่เนี่ย ครับ ป๊าด เสียดาย
เพิ่น
เพิ่นจับไปแล้วพี่น้อง เอาเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญ บ่ได้จับทองนำเพิ่นดอกพี่น้องนะครับนี่ แต่ก็ได้เลขดีอยู่นะครับ 3655 นะครับนี่ บ่แน่นะ บ่ได้จับทองก็อาจจะถืกรางวัลที่ 1 ก็ได้ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้จักสองใบเนาะ มาข้างในแล้วนะครับ จริงๆ กำแพงวัดก็บ่ได้สูงนะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ล้อมสังกะสีนะครับ เป็นลานวัดภายในวัดเลยนะครับ พิมูล ป๊าด คนแม่พี่น้อง คือมาคักแท้ โพดโพแล้วพิมูล โพดโพแล้วหนองบัวฮีนะครับพี่น้อง มีเซียมซีเสี่ยงบุญ
เรียนเชิญนะครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ เซียมซีการกุศลเรายังเหลืออีกเยอะนะครับ
แม่หน่อยมา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มา เดี๋ยวพาเบิ่งแม่หน่อยนะครับ